วันนี้ร้อนจัด ฝนตกภาคใต้ สวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ 29 มีนาคม 2564 มาพบกับพยากรณ์อากาศวันนี้ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ จากที่เมื่อวานได้ปล่อยไก่ไปตัวเบ้อเริ่มเบ้อเทิ่มเลย แต่ที่จริงแล้วแอดมินไม่ได้ปล่อยไก่นะคะ แอดมินเพียงแค่อยากจะลองดูว่าเหล่า FC ตั้งใจฟังคลิปของเราหรือเปล่า แต่แล้วผลสรุปออกมาปรากฏว่าเข็มขัดยาวค่ะ เกินคาด ผอมพอม ซึ่ง FC ก็ตั้งใจรับฟังกันทุกคนเลยค่ะ โดยทางแอดมินก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านที่ให้การตอบรับช่องของเราเป็นอย่างดี และในวันนี้สภาพอากาศจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ และก็ขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดนะคะ ขอให้ทุกท่านช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา กดถูกใจ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ กดแชร์ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เมื่อดูโมเดลพยากรณ์อากาศในวันที่ 29 มีนาคม 2564 นี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวพายุไซโคลนที่ยังคงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อม L และมีรูปร่างเป็นลมหมุนทวนเข็มนาฬิกา พร้อมกับกลุ่มเมฆฝนที่อยู่ในมหาสมุทรอินเดีย แต่ก็ยังไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทย และในวันนี้ในส่วนของประเทศไทยเราจะเห็นได้ว่าในประเทศไทยไม่มีกลุ่มฝนเลยสักเม็ดเดียว ทำให้ประเทศไทยยังคงมีอากาศร้อนและร้อนจัดในทั่วทุกภาค อันเกิดมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตั้งแต่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางแห่ง กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเอาไว้ด้วยค่ะ สำหรับลมตะวันออกยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น โดยพยากรณ์อากาศในภาคเหนือ อากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และพิจิตร อุณหภูมิต่ำสุด 20-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37-41 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ และขอนแก่น อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37-39 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี อุทัยธานี และนครสวรรค์ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 38-40 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดจันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 26-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-39 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 27-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-39 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากพยากรณ์อากาศในวันนี้จะเห็นได้ว่า บริเวณตอนบนของประเทศจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-20 ของพื้นที่โดยประมาณ และอาจจะมีลมกระโชกแรงบางแห่งในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในส่วนของภาคใต้นั้น จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ทั้งบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก จึงขอเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ดูแลสุขภาพ และระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเอาไว้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ